thưa ngàm đây, một thua ngàm đây, đây, anh đây, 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 cho đây, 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 đây,

Bung bung con mang kim. A tony chung ngoài hết nailed it. A canon chung. I know I grab out to net. Nay nơi bóng nha, chó ngon kong. Kiếp do nắng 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 มาเออเอนี่ก่อนันั้นไปเอาตอนนั้นจงจงเห็นเดียวนี่เน่าแล้วเหรอว่าแล้วอทิ่ย้ายให้นนใใหมดกินอยู่ท่านละนี่มาเอาอยู่พไ่อันดอกมาถูร่วนมาเนี่ยนะเออเอาอันนี้แซ็ปสุดก่อนวันสุดเหรอยังเไง เออเอาเอาหมดเลยตัวนี้ก็จะว่าเซ็ตสุดนะค่อยทำสุดแล้วเออสุดสุดกับมันเคลื่อนไปเนี่ยคอยเดี๋ยวมันเชีคาดป่ะเออนี่นะตัวนี้จะตัวแรกนี่นี่เราเบืงมันเบืองดูตัวได้ใหญ่เด้อตัวน้อยวะฮย็บตตัวเนี่ยเออตัวนี้ก็เออ

Ờ, Tên hết chung Ờ à Cui lùm Đấy anh à À tôi nghe Tôi nói bỏ chưa Đây Nè à lăng mẹ Tên cả Ôi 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 โอ้ยโอ้ทองแดงปะปะเออหับๆับหับ่ี้บะหับให้เด้อนีอ่อยู่ยยเีเอาต้นนี้เด้ยดยอยดันล้นเลยล้นคือใส่ได้แล้ววะวนตกแงเรามันคือบางงา โอ๊ยโอ๊ยโอบึ้งวนซอยมีน้ำตัวนี้ความแซ่บแซ่บสุดเออบ่เอาบ่เอาตัวนั้นนวดบึงอยู่ไหนอยู่นี่กับมิ้นวยนะี่มิ้มิ้นกาดอ่ะบ่ลนี่เอาตัวนี้อยู่กองบนนี้ Ni ừ. nó không phải không sợ ngon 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 nó ngon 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 มีอ่ะมีก็เก็บว่าตั้งว่าลงแม่เจ้าก็ตั้งลงก่อนสุบอะไรยังไได้เฝ้าหานได้ขึ้นแบบบึงหานปะหานมาบ้างไก่เซฟนอนนี่นะบ้างนอนให้ขังขังด้อนี่ก็ขึ้นมางามลาย